อืมอืม อืม สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มซะด้วยนะคือ <laughs> โอเควันนี้เราก็จะไม่ได้มาเล่นเกมเนาะเราจะมา รีวิวไอติมไอติมอะไรวะเนี่ย magnum นี่ magnum พูดเพราะเนาะ magnum อะไรวะ magnum ครับ <laughs> แบบถ้วยเนาะ โอเค เราจะมาลองชิมดู ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การชิมเว้ยมันอยู่ที่ว่า มันแกะยาก Nope. เดี๋ยวเราจะลองแกะดูดิดูว่ามันจะยากจริงไหม โอเคตอนแรกเนาะ ก็ตรงไหนวะ <laughs> นี่ Open Open มันยากจริงไหมทุกคน อืมอ่ะก็หลุดแล้วนี่ <laughs> แถมไม้มาด้วย แถมช้อนแถมช้อนนี่ช้อน อ้าวทำไมให้มึงแถมช้อนมาทำไมเนี่ยประเด็นคือมันไม่ใช่ช้อนไอติมนะเนี่ย <laughs> นี่ เฮ้ย นี่พลาสติก <laughs> ต่อไปแกะตรงนี้ทุกคน อืม อื้อหือแข็งอยู่เว้ย อ่า แล้วก็ทำไงอะ ช้อนงัดแม่งเลย <laughs> เฮ้ย อ่าหลุดแล้ว ก็ยังไม่ได้กิน <laughs> อันนี้ทำไงวะ อ๋อให้กดไหนลองกดดูดิ หลุดแล้ว นี่คราวนี้เป็น ช็อกโกแลตนะครับผมไม่ใช่พลาสติกแล้วดูดูดู อ่า แข็งนะเนี่ย อืม เปาะเปาะ เปาะ อือหือแตกแล้วดิ แต่มันแตกยากมากอืมอืม นี่ เละตุ้มเป๊ะแต่ละเละ ชึบ อือหือ อืม ก็อร่อยเนาะขมๆ <laughs> ช็อกโกแลตข้างล่างเป็นวานิลาเนาะ คิดว่าวานิลานะใช่ป่าวะ มันคนไปได้นะ อืม อืม ก็อร่อยดี ราคาหกสิบบาท เซเว่นอีเลฟเว่น อือหือ มีความกรุบกรอบ อร่อยอร่อยอร่อย อือหือ อืม ใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืม ยั่วๆ เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แกะยากนะ ไม่ยากอ่ะ อืม อร่อยต่างหาก อืม <laughs> ติดฟันแล้วมั้ง อืม อืม หัวริมๆเลยตัดผมมาใหม่ กินยังห่วงผมเนี่ย อืม ลองดูนะครับ หกสิบบาท เบเว่น ยากไหมไม่ยากอ่ะ อ้าวชิบหาย อืม หกไก่โต๊ะคอมบรรลัยเลย อือหือ ใกล้หมดแล้ว <laughs> จะเรียกว่ารีวิวได้ไหมเนี่ย อืม อือหือ โอ้มันมี มันมีเคลือบชั้นล่างด้วยทุกคน
Nope.
โอ้มันเคลือบบนเคลือบล่าง อือหือ ฟังเสียง ฟังเสียงนะไม่ให้ดูสิว อืมอืม อืม magnum อืมจะขมไหมหน่อย คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลย <laughs> ขอโทษคนนอนดึกนะ อื้อหือ อื้อหือแข็งฟันจะหัก อื้อหือ กินแล้วรู้สึกโปร่งลาง <laughs> อื้อหือ work work เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้ มันก็ไม่ได้ยาก อืม โอเค ไม่มีอะไรเนาะประมาณนี้ ไปแล้วครับผม อืม
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light.